ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวและการแสดงรอบสื่อ Drama on Stage ครั้งที่ 7 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีการแสดงรอบสื่อมีการพบปะพูดคุยกับผู้กำกับของทั้ง 4 เรื่องเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยการแสดงของเราจะมีอยู่ทั้งหมด 4 เรื่องค่ะ ได้แก่ Forest Tales นะคะ ความปรารถนาแห่งป่าเทพนิยาย The Musical ค่ะ ฉุยฉายเสน่หาค่ะ คนก้างปลานะคะ และแขวน The Musical ค่ะ งานในวันนี้นะคะ โครงการ Drama on Stage 7 เนี่ยเขาก็มีธีมด้วยค่ะ ปีนี้เนี่ยมาในธีมของการเดินทางนะคะ เราจะมาดูกันว่าแต่ละเรื่องทั้งหมด 4 เรื่องในวันนี้เนี่ยเขาจะมีการเดินทางอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งงานของเราวันนี้จะเป็นการแสดงรอบสื่อนะคะ และงานจริงๆเนี่ยจะจัดในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรวันนี้เราก็มีบัตรจำหน่ายอยู่ที่บริเวณหน้าออดิทอเรียมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนี้เราจะได้พบกับวิดีทัศน์นะคะ ซึ่งเป็นวิดีทัศน์เกี่ยวกับละครเวทีของเรานี่แหละค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรที่ห่างไกล หญิงสาวสูญเสียแม่แท้ๆของเธอไป ต่อมาพ่อของเธอได้แต่งงานใหม่ และจากไปเช่นกัน ตอนนี้เธออาศัยอยู่กับแม่เลี้ยง และ พี่สาวต่างแม่
ฉันเรียกตั้งนานแม่ได้ยินหรือไงฮะ ตัวนี้ แล้วหล่อนว่าเจ้าชายจะหน้าตาเป็นยังไงล่ะดูสิ
ก็ ไม่รู้สิคะ
แล้วหน้าตาเจ้าชายจะสำคัญตรงไหนล่ะ เจ้าชายน่ะรวยล้นฟ้าเลยนะ ผู้ชายน่ะทำไม่โง่ ไม่ได้ขนาดนั้นแต่โง่เอ้ย บิสเซล่าอาดากาเซีย ได้เวลาเตรียมตัวแล้วลูก ค่ะ คุณแม่ ได้สิจ๊ะ แต่ว่า เราต้องทำงานบ้านให้เสร็จ ต้องเช็ดต้องถูให้สะอาด มันเล่นของที่เกลื่อนกลาดต้องให้หมดอย่าขาดเลยนะช่ำชอนของพวกดู มีรู้อะไรใช่ไว้ก่อนห้องน้ำห้องครัวและห้องนอนหลังบ้านเหรอคะห้องนอนหล่อน ใช่เลยสิ ใช่ตรงนั้นด้วย ตรงนั้นล่ะ
แต่พ่อของเขาไป เหลือแต่ความยากจน กับแม่ ที่ขี้บ่น
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
คือผมคิดว่ามันอาจจะหนาวก็ได้นะฮะ ถ้าตอนมันอุ่นขึ้นอาจจะเตรียมนอนก็ได้
หนาว เก็บบ้าหรือเปล่า หาร มันเคยเป็นวัวที่ดีที่สุดก็จริง แต่แกดูสิ แกดูสภาพมันตอนนี้ รีบขายมัน รีบขายมันตอนที่ยังพอขายได้เถอะนะขอร้องล่ะ
แต่ว่า มันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมเลยนะฮะ
นี่แจ็ค ไม่มีใครเขาเลี้ยงวัวไว้เป็นเพื่อนหรอกนะลูก บอกลามันซะ
แต่แม่ฮะ
สวัสดีค่ะ คือว่า คุณยายของหนูไม่สบาย แล้วหนูก็กำลังจะไปเยี่ยมคุณยาย แต่ว่าบ้านยายหนูอยู่ในป่า คือหนูขอขนมปังสักชิ้นได้ไหมคะ นะ
แหม เราเป็นเรื่องเป็นราวเชียวนะ ฉันให้ได้เท่านี้
งั้นหนูขอเดินดูในร้านหน่อยนะคะ
เดี๋ยว
ช่างเขาเถอะเด็กอยากรู้อยากเห็นเป็นเรื่องธรรมดา
แต่เราจะไม่มีขายแล้วนะ
ตรงนี้ตั้งเยอะแยะ แล้วนี่หนูกำลังจะไปไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อ หนูกำลังจะเข้าป่าค่ะ เข้าป่าคนเดียว ครั้งแรก
โหเก่ง
นี่มันปล้นกันชัด
เออได้จ้ะเอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งให้หนูทำ หนูไปงานเลี้ยงได้แล้วใช่ไหมคะ
ดูสภาพหล่อนสิ ถ้าฉันให้หล่อนไปด้วยเนี่ย คงขายขี้หน้ากันพอดี
หนูไม่สนใจหรอกค่ะ งานเลี้ยงมีแค่คืนเดียว ให้หนูไปด้วยนะคะ
เจ้าชายต้องการคู่ครอง ไม่ใช่นางก้นครัวอย่างแก
หนูไม่สนใจเจ้าชายหรอกค่ะ แค่หวังว่า อาจจะเป็นใครสักคนก็ได้
พวกเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ว้ายนั่นหล่อนทำอะไรกับหน้ามันน่ะหล่อนใช้ขี้เถ้าแต่งหน้ามาเหรอ ซินเดอเรลล่าจ้ะถ้าอยากไปมากนี้ก็ไปล้างหน้าออกซะแต่พวกเราต้องไปละเดี๋ยวเจ้าชายจะรอนานเนอะสาวๆ
แต่ว่า
ค่ะคุณแม่
ต่ำกว่า5เหรียญทอง
ไม่ต่ำ ไม่ต่ำแปลว่าต้องมากกว่าเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วฮะ
ดีมากใส่หมวกไว้ แล้วอย่าไปถูกใครเขาหลอกกันล่ะ ไปได้แล้วเดี๋ยวตะวันตกดินก่อน
ขอขนมปัง
แล้วต้องการอะไรล่ะ
ฉันน่ะเหรอที่ต้องการ พวกแกต่างหาก พวกแกอยากมีลูกกันใช่ไหมล่ะ พวกแกไม่เคยมี แล้วก็จะไม่มีวันมี เว้นแต่จะทำตามที่ฉันบอก ในคืนพระจันทร์สีน้ำเงิน คืนแห่งการถอนคำสาป
คำสาป
คำสาปอะไร
นี่ฉันถูกสาปเหรอ
แกคิดว่าฉันจะบอกแกเหรอ แกไปค้นหาดูสิ ว่าแกทำอะไรไว้
สวยมากคุณอีฟ
ขอบคุณค่ะแม่
การสุดแปลกใหม่เนี่ยสามารถมาซื้อบัตรพวกเราได้นะครับ ตรงบูธทางด้านหน้า auditorium เลยครับ บูธแรกบูธของตัวละคร Forest Tail นะครับ และใครอยากซื้อผ่านออนไลน์เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ IG forest.tail_themusical นะครับ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ ผมตั้งตารอที่จะพบกับทุกท่านอยู่ วันที่ 13-15 กันยายนนี้ แล้วพบกันนะครับ
รไทยขาดแคลนเป็นหนักหนา ไม่รู้ที่จะหนีพระพานฟ้า อุราเราร้อนดังเพลิง การ จึงยอพระกรขึ้นเหนือเกต เยาวเรศออกโอดอธิษฐาน เดชะสัตว์มันในสันดาน ขอพระสุธาทานอันเที่ยง ทัน ให้ช่องข้าไป ยังเมืองนา พ้นจากพระนารายณ์รังสรรค์ พอสิ้นคำกัลยา วิลาวัน แผ่นดินนั้นให้ช่อง ทันนา ที
แล้ว เราจะเป็นยังไงต่อล่ะครับ
ก็เป็นอย่างนี้ ทุกที่เลย ขอบคุณที่รอนะ
บ้านนี้มันมีอะไรนักหนาแกถึงอยากอยู่ที่นี่นะ ซื้อคอนโดดีๆให้ก็ไม่เอา
แม่กลับไปเถอะ
แกไม่เข้าใจ บ้านนี้มันสกปรกโสโครก ฉันไม่ให้แกอยู่
นวลจะอยู่บ้านนี้ แม่ห้ามมันไม่ได้หรอก
บ้านนี้มันลับหูลับตาคน แกเลยจะเอาผู้ชายมามั่วใช่ไหม
ใช่
ฉันพยายาม
นี่พี่ พี่โนดครับ ผม อาจไม่มีอะไรดีเท่าไหร่ ไม่หล่อ ไม่รวย มีแท็กซี่อยู่แค่คันหนึ่งแค่นั้น ผมให้พี่หมดเลยนะ
จริงๆนะ ถ้าพี่ต้องเจ็บซ้ำสอง พี่คงต้องขาดใจตาย
สัญญาเลยพี่ ว่าผมน่ะ จะไม่มีวันทำให้พี่ร้องไห้อีก
สารใจ ฉันบ้าง หวานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
That's the time I feel like making love to you. That's the time I feel like making dreams come true.
นี่ มันเป็นหนึ่งในอัลบั้มโปรดของน้ำผึ้งอ่ะ
ฉันรู้
ไม่รู้นะทำไมมันถึงชอบมาก วัยรุ่นควรจะฟังแต่เพลงห่วยๆไม่ใช่เหรอวะ ถึงมันไม่เคยจะยอมรับกับเพื่อนก็เถอะว่า มันชอบเพลงแบบนี้อ่ะ
คุณคงคิดถึงเธอมากใช่ไหม อะไร ไม่เด็ดขาด
เอาหน้า
ไม่เอา เพลงนี้
ถ้าเสียคู่แต่งงาน จะถูกเรียกว่าม่าย ถ้าเด็กเสียพ่อแม่ จะถูกเรียกว่ากำพร้า
รัก รัก คุณเป็นอะไร
ฉันว่า มันพู แย่เกินกว่าจะมีชื่อเรียก ฉันว่ามัน เศร้ามากๆ
คะ
สลิน นี่ครับ ผมเตรียมไว้ให้คุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณพร้อมนะ ตอนนี้ คือเวลา 7:15 ในเช้าวันที่เราแต่งงาน เรากำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ ผมดีใจที่สุดที่ได้พบคุณ และขอบคุณคุณที่ประคับประคองผมให้มาจนถึงจุดนี้ เจอกันที่แท่นพิธีนะครับ ที่รัก
เพื่อคนอย่างพวกคุณ คนที่ไม่ได้พูดคำพูดสุดท้าย คนที่ไม่ได้รับสายสุดท้าย ฉันให้เวลานั้นกับพวกคุณได้ ให้คุณได้รับความสงบที่สมควรได้รับ สิทธิ์ที่จะได้บอกลา สิทธิ์ที่จะต่อเวลา อะไรก็ตามที่คุณต้องการ
เบื่อฉันเบื่อเลือกไม่ถูกสักทีจะเป็นรูปนั้นรูปนี้ไม่พอใจสักใบ จะบ่นอะไรหนักหนาทุกคนก็มีอะไรแต่ที่ต้องทำต้องหา ไม่มีเรื่องที่น่าสนใจทั้งที่เป็นแต่กล่องนี้ ยากยากที่ทนนะมีคนเดียวเพียงเท่านี้บางทีขี้เกียจเหมือนกัน ก็จะดี
รู้ไหมว่าตอบอยู่ตรงนี้ อยู่กับพวกเธอตั้งนานแต่ไม่เป็นไรนะแค่นี้
เป็นไรเนี่ย เงียบ พูดแล้วดอกที่คุณไม่ร่วงออกจากปากมึงหรอก
ก็ โอ๊ยก็ไม่รู้จะบอกทุกคนยังไงอ่ะ
ก็พูดมาก่อน
เบื้องบนส่งสารมา ว่าเราไม่ได้ไปต่อ ถึงหาความหายหรือเปล่า หรือเรื่องชู้ที่เรานั้นไปสู่กัน
ไม่ว่าใครใครก็อาจเรื่องเราทั้งนั้น อย่าลืมเป้าหมายของเรา นักสืบยุวชนยังไงเล่า
ใช่ เราต้องรอดสิวะ พวกเราแม่งเจ๋งขนาดนี้อะ ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่ครับ เพราะพวกเราน่ะเจ๋งสุดยอด ไหนเราจะหามันมาให้เจอพวกเรานักสืบยุวชน พร้อมจะค้นคำตอบให้คุณ ไว้ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร
แต่บางทีมีเสียงเขย่าโหยหวนพรันพวนออกมา ในเวลาเริ่มเย็น
สองคือตำนานเสียงรำไห้ในห้องน้ำหญิง ในตึกที่สี่ห้องชั้นสี่เกิดอยากลองฟัง ที่หากได้ยินเสียงผีตนนั้นสาดน้ำเข้าไปจังๆ แล้วเสียงนั้นจะหายไป
ตำนานที่สามความสยองยังไม่เลือนไป เสียงร้องของใครมาจากใต้เตียงในหอชาย บนเตียงก็ไม่มีคน ใต้เตียงจะมีได้ไง คิดอย่างเดียวก็คือผี ตำนานหมายเลขสี่คือเรื่องของสมาพงษ์
ที่มีคนลือกัน ว่าเห็นเงาตึกที่สามชั้นสองในห้องวิทยาศาสตร์
สมพงษ์คือใครกัน
หรือเราต้องสืบเรื่องนี้ หู
เรื่องนี้ก็น่าสนใจดีนะ
เรื่องเก่านี่มันช่าง ครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องครับ
ตำนานสุดท้ายตำนานเรื่องที่ห้า
เรื่องเสียงตามสายที่ดังลั่นในช่วงตีสอง
ลือกันว่าถูกตั้งเวลา โดยใครไม่รู้ที่มา แต่ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับมัน กูคิดว่าเรื่องสมพงษ์ไม่คนลุกสู้ไปถึงข้างในหัวใจ
ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน งั้นเราก็มาช่วยกัน
สืบเรื่องสมพงษ์
4 เรื่องค่ะ โดยจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะคะ คณะการสื่อสารมวลชนกลุ่มวิชาศิลปะการละครค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับทุกๆท่านด้วยค่ะ Forest Tale ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพวกผิดด้าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวให้ผู้กำกับของแต่ละเรื่องเนี่ยแนะนำตัวเองแล้วก็พูดเกี่ยวกับ ละครที่เราเลือกมาได้ไหมคะ
ครับผม พันมานะครับพัฒนาศักดิ์นิธิเวชกุลครับผู้กำกับจาก Forest Tale ความปรารถนาแห่งป่าเทพนิยาย The Musical ครับ
สวัสดีครับอาอี้นะครับ นายปฏิพันธ์พันธโย ผู้กำกับโปรดักชั่นละครเวทีฉุยฉายเสน่หาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กีมี่พักขนันท์ชัชยรัตน์นะคะ เป็นผู้กำกับจากคนก้างปลาหรือว่า Stick Figure ค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋ไก่กุลนันท์กาวิชัยนะคะ เป็นผู้กำกับละครเวทีเรื่องแขวน The Musical ค่ะ
บ้างคะหลังจากที่ได้รับชม เรื่อง Forest Tales ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้ว Forest Tale นะครับอยากจะบอกว่ารูปแบบของเวทีของเราจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแล้วรูปแบบของละครเวทีของเราที่เราซ้อมกันมาคือรูปแบบของ Arena Stage ครับคือคนดูจะอยู่4ด้านเลย ใช่แล้วเราก็มีการซ้อมใหม่อาจจะมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นักแสดงและก็ทีมงานของเราด้วยครับครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับที่ผลงานก็ออกมาค่อนข้างที่จะ เออ ครับ
นะคะ ค่ะ เรื่องฉุยฉายเสน่หาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับโปรเรานะครับก็จากโชว์ที่ออกมานะครับ ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเต็มที่ แล้วก็ทีมงานหลังบ้านเต็มที่ที่สุดนะครับ โชว์ออกมาก็ดีตามที่คาดไว้ ซึ่งพวกเราเต็มที่มากๆครับ ก็ดีครับ
ค่ะ
ก็สำหรับคนก้างปลานะคะก็ตื้นตันใจ คือด้วยความมันเป็นละครดราม่าเนาะซีนอารมณ์ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราก็เลือกที่จะสื่อสารออกมาให้เห็นว่ามันมีครบรสทุกอารมณ์ เห็นความตั้งใจ เห็นความพยายามของน้องมากค่ะ
ค่ะ โอ้ยน้ำตาไหลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จากที่เห็นเรารู้สึกเฮ้ยตอนดูอยู่ตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ก็เลยถามว่าแบบเด็กๆเป็นยังไงบ้างนะอะไรแบบเนี้ยเด็กๆบอกพี่คะหนูไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ
เอากลายเป็นเราที่ตื่นเต้น
จริง เพราะว่าเด็กๆแบบมั่นใจมากเลยวันนี้เด็กๆทำเต็มที่มากก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ
ยิ้ม โอ้ยสวยงามสวยงาม 3 2 1 ยิ้มวันนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้มาร่วมงานกับพวกเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดี
คนที่เก่งที่สุด ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอา เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ แล้วก็แบบคุณโบเล่นดีมาก แบบเห็นความทุ่มเทของนักแสดงทุกคนต้องซื้อบัตรนะครับทุกคน
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย4เรื่องมาเหมานะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ Facebook เราเอ้ย Drama on Stage ละครเวทีแม่คอมชนะคะ
นี่นะครับเบื้องหลังเก่งมาก เราอยู่กับ
Drama on Stage 7
จู อย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะครับทุกคน
อย่าลืมซื้อบัตรกันนะคะ
ผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้แต่เก่งมากครับ
นี่ถือไมค์มาต่อ